การสคิปเป็นการผสมผสานระหว่างการก้าวและการฮอป โดยการก้าวเท้าสลับไปมา ทักษะที่หนึ่งนะครับ การใช้ฝ่าเท้าเป็นแรงส่ง ทักษะที่สอง แกว่งแขนให้ตรงข้ามกับขาเพื่อรักษาสมดุล การลีป การลีปคือการกระโจน สลับฝ่าเท้า และกระโดดเต็มฝ่าเท้าลงสู่พื้นอีกข้างหนึ่ง ทักษะที่สอง แกว่งแขนให้ตรงข้ามกับขา และขาหลังเหยียดตึง การกาลอปคือการก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งและลากเท้าอีกข้างหนึ่งตาม ต่อไปขั้นกระโดดนะครับ ขั้นกระโดดมีสี่ขั้นตอน ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียม ขั้นที่สอง ขั้นออกแรง ขั้นที่สาม ขั้นลอยตัวในอากาศ ขั้นที่สี่ ขั้นลงสู่พื้นครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ย่อตัวอยู่ในท่าเตรียม สายตามองตรงไปข้างหน้าครับ ขั้นที่สองนะครับ จะแกว่งแขนไปทางด้านหน้าและด้านหลังครับ ขั้นที่สามนะครับ ออกแรงเหยียดให้สุดขาพร้อมยกแขนทั้งสองขึ้นด้านบนครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ จังหวะลง ย่อตัวเล็กน้อยเพื่อรับน้ำหนักนะครับ